สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนักดนตรีนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้วันที่ 23 นะครับ 23 กันยา 2564 ก็ขออนุญาตนะครับมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับ YAMAHA PSR นะครับ 550 นะครับ แปลงหัวอ่านเป็น USB แล้วเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติ แต่ให้ดูหน้าจอนะครับ หน้าจอตัวหนังสือขึ้นครบนะครับ สว่างสดใสเนาะ โดยรวมเครื่องนะครับ ภายนอกก็ยังดูสวยอยู่นะครับ ให้ดูข้างหลังนะครับ ดูฝั่งนี้ก่อน นะฮะ ดูหม้อแปลงครับ หม้อแปลงยามาฮ่าเนาะ YAMAHA PA5 นะครับ พวกตัวหนังสือก็ยังคมชัดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ <laughs> มิกเซอร์ผมมันเสียนะครับ ก็จะอัดเป็นแบบอะคูสติกไปก่อนอีกสักคลิป2คลิปนะครับ ถ้ามี โอกาสได้ทำคลิปนะครับ พอดี mix มันเสียก็เอาไมค์ตัวนี้ครับจ่อลำโพงเนาะวางใกล้ๆลำโพง แล้วก็อัดเข้าโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเสียงที่ออกมามันอาจจะนะครับไม่เหมือนกับต่อสัญญาณ output เข้า interface แล้วก็เข้าโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะต่างกันนิดนึง ครับ เครื่องนี้ลงจังหวะไทยไว้ครบนะครับ ลงจังหวะไว้ในแฟลชไดรฟ์เสร็จเรียบร้อยทำ user นะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสียงแต่ง นะครับ พิณกีตาร์แคนโหวดนะครับ ออร์แกนแซกโซโฟน brass นะครับ มีครบนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งอุปกรณ์สักครู่นะครับ รีวิวเสียงและจังหวะให้ทุกท่านได้ชมนะครับ โอเคครับ ตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงดูนะครับสำหรับ PSR 550 นะครับ ก็ คือเครื่องนี้ผมทำเป็น user ไว้นะครับ user ที่1เนี่ยมันจะเป็น มีจังหวะ begin นะครับลำเพลินแล้วก็สามช่านะครับ ส่วนแบงค์เนี่ยรู้สึกผมจะทำไว้ประมาณ10แบงค์นะครับ10 12แบงค์นะครับ เสียงแรกนะครับ แบงค์แรก แซกโซโฟน เสียงที่2นะครับ กีตาร์เสียง clean นะครับ ที่3นะครับแอคคอร์เดียนนะครับ เสียงที่4ออร์แกนนะครับ ครับส่วนจังหวะแบงค์แรกเป็น begin นะครับ เดี๋ยวเราลองให้ฟังเสียงคร่าวๆนะครับ ครับ คร่าวๆเนาะสำหรับแบงค์แรกนะครับ ต่อไปถ้าจะเปลี่ยนแบงค์นะครับ กดที่ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดปุ่มบวกลบครับให้เจอ F2 นะครับ แล้วกดปุ่ม next นะครับ มันจะขึ้นแบงค์ปัจจุบันนะครับ ถ้าจะเลื่อนแบงค์ก็นะครับ กดบวกหรือลบนะครับ บวก แบงค์ที่2 ผมมาแบงค์ที่2นะครับ ก็จะเป็น begin อยู่นะครับ ว้าวครับ ยังมาขายปลานิลเนาะ ขายปลานิลครับพี่น้อง แบงค์ที่2 เสียงที่1 เสียงกีตาร์โปร่งนะครับ คล้ายๆเป็นเสียงพิณครับ ครับ เสียงที่2แคนนะครับ แต่งเอา เสียงที่3กีตาร์เสียง clean นะครับ มีเสียงเอฟเฟกต์ delay นะครับ reverb delay เสียงที่4โหวตนะครับ ก็จะเล่นเพลงอันนี้แหละครับ เรารักใต้ต้นกระโดนนะครับ เล่นเป็นอยู่เพลงเดียว เพลงช้า มาลองดูอีกรอบนะ นะครับ ครับแบงค์ที่2ย้ายแบงค์ที่3ครับ เสียงเปียโนนะครับ อันที่2เสียงสตริงนะครับ ที่3แอคคอร์เดียน ที่4คลาริเนตนะครับ ครับ แบงค์ที่4นะครับ เป็นกีตาร์นะครับกีตาร์เสียงแตกจังหวะ begin นะครับ เสียงที่2กีตาร์โปร่ง แอคคอร์เดียนนะครับ เสียงที่4แซกครับ นะครับ ต่อไปแบงค์5นะครับจะเป็นลำเพลินแล้วนะครับ ครับเสียงแรกเสียงพิณนะกีตาร์นะครับ เสียงที่2พิณเหมือนกันนะครับใส่เอฟเฟกต์DSP นะครับเป็น phaser นะครับ นะครับเสียงที่3ออร์แกนนะครับ ที่4แซกนะครับ นะครับ แบงค์ที่6ครับ เสียงแรกกีตาร์นะครับ เสียงที่2กีตาร์เหมือนกันนะครับมีเอฟเฟกต์ phaser นะครับเสียงที่3ออร์แกนนะครับ แบงค์ที่7นะครับลำเพลิน เสียงแรกนะครับกีตาร์นะ เสียงที่2ออร์แกนนะครับ3ก็ออร์แกนเหมือนกันนะ4แซกนะครับ ครับ นะครับ แบงค์ที่8ครับ เสียงแคนนะครับเสียงที่2เสียง3โหวตนะครับ นะครับ เสียงที่4นะครับออร์แกนนะครับ ครับ ไปแบงค์ที่8นะครับแบงค์ที่9จะเป็น3ชาตินะครับ เสียงแรก distortion นะครับ เสียง2 accordion เสียงที่3 ออร์แกน 4 brass นะครับ ครับ แบงค์ที่10นะครับก็เป็นสามช่าแล้วก็จะมีลำเพลินเนาะ สามช่า ที่2นะครับออร์แกนนะครับ สามจะเป็นลำเพลินแล้วนะครับ ก็แล้วแต่เราตั้งความเร็วนะครับสามารถไปตั้งความเร็วของเราได้เนาะ เป็นกีตาร์ นะครับ 4นะครับเป็นเสียงแซกนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับรีวิวคร่าวๆนะครับ เครื่องนี้ก็ส่งไป บึงกาฬนะครับส่งไปบึงกาฬก็เหมาะสำหรับนะครับออกงาน ครับงานแห่งานรำวงนะครับ งาน อะไรนะรำวงลำเพลินนะครับพื้นบ้านเรานะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ